นี่ครับ เขาเพิ่งตัดไปเมื่อวานเมื่อวันก่อน ก็ขึ้นงามอยู่ครับ เดี๋ยวรอน้ำอีกจักหน่อยก็จะได้ใส่ปุ๋ย บรรยากาศ ตอนเช้าๆประมาณเก้าโมง นี่ครับ ก็ทงนี้ก็เป็นเขาร้อยห้าเอ้ยเขาสิบห้าครับ เขาเจ้าเขาสิบห้า มีน้ำอยู่แต่น้ำยังบ่หลายเท่าใด นี่เป็นอีกโรงหนึ่ง นี่ครับเขา น้ำสาน้อยก็ ใกล้สิเต็มแล้วล่ะครับ ฝนตกน้ำลงมา อีกจากมือสองมือก็ น่าสิหว่านปุ๋ยได้ น้ำก็เพิ่งมีขอบขอบ ขึ้นขอบขอบมองนี่ก็ ซุ่มแต่ยังบ่มีน้ำ ครับนี่ครับ บรรยากาศ ร่มรื่น วันนี้แดดก็บ่ค่อยแห้งเท่าใด อันนี้ก็สิเป็นโพนโพนปลูกผัก แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิปลูกอีหยังคือกันล่ะครับ ก็ได้ไถไว้ หญ้าก็ขึ้นคือเก่า นี่เป็น กล้วยปากช่อง ห้าสิบ เพิ่งเอาลงปลูกก็กำลังใหญ่งาม แทงยอดแทงหยังครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ปลูกใส่หญ้าเลย กำลังขึ้นงามครับแตกยอดแตกใบ อันนี้ก็ว่า สิลงเตยกับ สะระแหน่ เดี๋ยวค่อยติดตามเบิ่งครับ ว่าผลรูปออกมาสิเป็นจั่งใด นี่นะครับเขา ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ งามกว่าปีที่แล้วอยู่ น้ำก็ พอน้อยๆ น้ำทางอื่นเป็นยังไงแน่ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ เพราะแต่ละหม่องก็ น่าจะไล่ๆกันนี่แหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ถ้ามีหยัง อัปเดตใหม่ๆก็ กดติดตาม เบิ่งได้ครับคันมีหยังใหม่ๆมาก็สิ มาลงให้เบิ่งครับ เกษตรมือใหม่เราก็ค่อยๆเฮ็ดไป ผู้ใดที่ที่เริ่มเฮ็ด ออกจากงานมาเริ่มเฮ็ดก็ หาทำเล คันบ่ฮู้สิเฮ็ดหยังก็ ปรึกษา คอมเมนต์ สอบถามได้ครับว่าสิลงอีหยังจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็ กลับลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ